สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่ได้ตัดต้นของกุมารทองเรียกทรัพย์ไปชำแล้วนะคะ กอนี้ก็คือกอแม่ค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่โดยการใส่ขุยมะพร้าวใหม่นะคะ ขุยมะพร้าวนะคะ นานๆไปเขาก็จะย่อยสลายทำให้รากของต้นไม้ไม่มีที่ยึดเกาะนะคะ เปลี่ยนกาบมะพร้าวใหม่ใส่ปุ๋ยให้เขาอีกหน่อยก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้ใส่ปุ๋ยละลายช้าให้เขาแล้วนะคะ ปุ๋ยละลายช้าก็อยู่ได้ 3 เดือนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ